คุณผู้ชมเรื่องนี้ ยิ่งเล่ายิ่งปวดหัวยิ่งเล่ายิ่งเยอะจริงๆ
ค่ะ
ปฐมบทเนี่ยมันเริ่มมาจากคำพูดคำหนึ่งว่าผมจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง <laughs> แล้วก็มีปฏิบัติการออกมาแฉกันไปหมดเลยบอสพอดีไอคอนจำได้ใช่ไหม
ได้
แล้วก็บอกว่าเนี่ยทนายตั้มเป็นคนรับเรียกเงินอะไรต่างๆนานามีการตบทรัพย์อะไรกันสุดท้ายเป็นปฐมบทต้นเรื่องของมาดามอ้อยจนทำให้ทางด้านของทนายตั้มกับเมียต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำคุณผู้ชมฮะวันนี้เองมันมีเอกสารออกมา โอ้ย ข้างหลังก็แรงจังเลย <laughs> เอกสารลับฉบับเนี้ยมีคนบอกว่าจะตอกฝาโลงทนายตั้มไม่ให้ออกมาสู่ด้านนอกได้อีกเลยคุณผู้ชมฮะวันนี้ผมเริ่มต้นจากอาจารย์ปานเทพ พัวพงพันธ์ก่อนวันนี้เองอาจารย์ปานเทพเนี่ยมีการเอาเอกสารสัญญาเนี่ยฉบับหนึ่งออกมากับเงินเจ็ดสิบเอ็ดล้าน เจ็ดสิบเอ็ดล้านทนายตั้มพยายามบอกว่าเนี่ยตอนแรกเลยมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนผมเองเนี่ยนะ ได้มา ด้วยความเสน่หา
โดย เสน่หา
ตอนแรกเองไม่ได้บอกว่าเจ็ดสิบเอ็ดล้าน พี่เก๋จำได้ไหมที่ออกไปให้สัมภาษณ์ ทนายตั้มบอกผมได้เงินมาผมรวยโอ้ฟู่เนี่ยผมได้เงินมาจากคนที่เป็น
อืม
เอฟ ซี ผมจากต่างประเทศ
ค่ะ
ให้เงินมาสองล้านยูโร
ยูโร
สองล้านยูโรคุณผู้ชมทดเอาไว้ในใจนะฮะได้เงินมาสองล้านยูโรได้ด้วยความเสน่หาคือให้เฉยๆเลยให้เปล่าๆเลยคุณผู้ชมภาษากฎหมายแต่สุดท้ายแล้วก็มีการพิสูจน์ทราบว่าสองล้านยูโรเท่ากับเจ็ดสิบเอ็ดล้าน มาดามอ้อยออกมา
ค่ะ
ฉันไม่ได้ให้เธอด้วยความเสน่หา
อืม
ฉันให้เธอเพื่อจ้างไปทำหวยแล้วก็มีมหากาพย์โอ้โหมีการเซตระบบเซตอะไรออกมาแอปนาคีต่างๆยี่สิบล้านแล้วบอกว่าลงทุนทั้งหมดเจ็ดสิบเอ็ดล้าน มีแชทข้อความมาบอกว่าให้ฟรีให้ตั้ม
อ่า
สุดท้ายแล้ววันนี้อาจารย์ปานเทพคุณผู้ชมลองเปิดเอกสารอาจารย์ปานเทพขึ้นมาดูหน่อย สัญญาฮะ
อืม
วันนี้อาจารย์ปานเทพเอาสัญญาเจ็ดสิบเอ็ดล้านขึ้นมาเลยแล้วก็บอกว่าเนี่ยเหรอ ให้ตั้ม เนี่ยเหรอให้โดยเสน่หา
อืม
ทีมงานเปิดตั้งแต่ข้างบนฮะเขียนว่าต้นฉบับหนังสือสัญญาจ้างเขียนและพัฒนาโปรแกรม แล้วก็มีการบอกเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมเอาเอกสารขึ้นมาสิอันนี้เบลอหมดเลยมันอาจจะมองไม่เห็นอ่ะแล้วหยุดเอาไว้
ค่ะ
นี่ เขาบอกเห็นใช่ไหมพัฒนาเว็บไซต์และระบบโปรแกรมแอปพลิเคชันซื้อขายสลากกินแบ่งรัฐบาลออนไลน์
อืม
ทำที่บริษัท
อืม
แล้วที่เราเนี่ยโมเสสเอาไว้
ค่ะ
นั่นก็คือชื่อบริษัทของคุณมี่กับคุณปีเตอร์ ซึ่งเป็นคนพัฒนาพัฒนาแอปพลิเคชันนาคี
พัฒนาโปรแกรม ค่ะ
ซึ่งเป็นหวยออนไลน์ขึ้นมาแล้วก็ไปปรึกษาทนายตั้มผมเล่าย้อนนิดเดียวคุณมี่กับคุณปีเตอร์ไปปรึกษาทนายตั้มบอกเนี่ยมีแอปอยู่แล้วตอนนี้หวยออนไลน์เนี่ยตอนนั้นเองณตอนปีนั้นหกห้ามั้งถ้าผมจำไม่ผิด
อืม
โดนกวาดล้างไปเยอะฮะคุณผู้ชมตำรวจลงเยอะก็เลยไปถามทนายตั้มว่าจะเปิดดีไหมจะทำยังไงดีบ้างบอกโอ๊ยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอามาลงทุนยี่สิบล้านสุดท้ายเขาบอกเนี่ยเป็นการพัฒนาแต่ทนายตั้มดันไปบอกคุณมี่กับคุณปีเตอร์ว่าเดี๋ยวจะมีคนมาลงทุนนะเพราะฉะนั้นแล้วเปลี่ยนสัญญาจากแอปยี่สิบล้านนาคีหวยออนไลน์เป็นสองล้านยูโร เปิดขึ้นมาเรื่อยๆเลยฮะสัญญาฉบับนี้ย่อหน้าแรกเป็นชื่อ ที่อยู่เลขอะไรต่างๆข้อมูลส่วนตัว
อืม ของผู้จ้าง
ของมาดามอ้อย ย่อหน้าที่สองเห็นใช่ไหมฮะที่เราเบอร์อยู่หยุดฮะทีมงานย่อหน้าที่สองที่คุณผู้ชมเห็นก็เป็นเหมือนกับที่อยู่แล้วก็ชื่อบริษัทอะไรต่างๆของแอปนาคี
ค่ะ
ก็คือคุณมี่กับคุณปีเตอร์ ย่อหน้าที่สามเอาตัวตีกรอบขึ้นมาสิ เขาบอกว่าทั้งสองฝ่ายตกลงทำสัญญากัน มีตัวขยายไหมทีมงานเดี๋ยวผมอ่านให้คุณผู้ชมฟังก็ได้ข้อที่หนึ่ง การจ่ายค่าจ้าง ผู้ว่าจ้างตามสัญญานั่นก็คือมาดามอ้อย
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าทำสัญญานี้ให้แก่ผู้รับจ้างก็คือคุณมี่กับคุณปีเตอร์บริษัทนาคีทำแอป
อืม
รวมเป็นเงินทั้งสิ้นสองล้านยูโร กำหนดชำระ ครั้งเดียว
ค่ะ
พี่เก๋
ภายใน สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่าจ้างเหมานี้รวมภาษี ก็คือภาษีมูลค่าเพิ่มคือ แวต ที่ผู้ว่าจ้างต้องรับผิดชอบตามกฎหมายเอาไว้แล้ว ถามว่าเอกสารหลักฐานนี้ออกมาให้ประโยชน์อย่างไร คือจริงๆตอนแรกเอกสารมันมาไม่หมด แต่รู้อยู่แล้วว่ามีการว่าจ้าง แต่อาจารย์พันเทพบอกว่าที่ต้องพูดเนี่ย เพราะมันกลายเป็นว่าเดี๋ยวคดีมันจะเปลี่ยนเป็นเป็นคดีแพ่ง เพราะทนายสายหยุดบอกว่า เอ้ย มันมีแชทด้วยนะที่บอกว่าให้ยืมไปทำเอง
อ่ะเดี๋ยวจะเล่าไปนะคุณผู้ชมอันนี้เป็นสัญญาก่อนเขางัดมาเลยโต้ทนายตั้มประเด็นแรกให้โดยเสน่หา
อืม อืม ค่ะ
ไม่ใช่
อืม
ฉันให้มาทำในส่วนของแอป สอง ทีมงานได้เอาแชทระหว่างทนายตั้มพูดคุยกับทางด้านของเลขามาดามอ้อยคุณน้อยมาไหม พี่บอกว่าเพราะอย่าลืมนะในส่วนของมาดามอ้อยเขาทำเนี่ยเขาบอกแล้วว่ามันจะต้องมีการทำและมีการบริหารจัดการ
ค่ะ
มันจะต้องมีการเก็บเอกสารมาดามอ้อยคงไม่เก็บเอกสารเอง
อืม
ให้เลขาก็คือคุณน้อย
ค่ะ
คุณน้อยเองก็มีการแชทคุยกับทนายตั้มและบอกว่าการลงทุนเนี้ย เนี่ยพี่อ้อยมีหุ้นส่วนเท่าไหร่พี่อ้อยจะได้อะไรบ้างจากการลงทุนในครั้งนี้
อืม ค่ะ
ทนายตั้มพยายามแชทไปบอกว่าไม่ครับผมลงทุนคนเดียว กับเงินสองล้านยูโรเจ็ดสิบเอ็ดล้านบาท
อืม
วันนี้อาจารย์ปานเทพเลยงัดเอกสารการโอนเงินของมาดามอ้อยจากฝรั่งเศส
อา
คุณผู้ชมฮะเข้ามาสู่บัญชีของมาดามอ้อยที่ประเทศไทย
ค่ะ
ลองเปิดเอกสารมาดูหน่อยลงทุนใช่ไหมเป็นการลงทุนของผมคนเดียวถูกไหมกับเงินสองล้านยูโร เปิดเอกสารฉบับนี้ขึ้นมาหน่อยที่เป็นภาษาอังกฤษ วันนี้ที่อาจารย์ปานเทพเอาออกมา คุณผู้ชมฮะมาเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย
อา ๆ ๆ
แต่ที่เราตีกรอบเอาไว้ มันมีความหมายว่าการโอนเงินของมาดามอ้อยสองล้านยูโรจากฝรั่งเศสเข้าบัญชีตัวเองเพื่อการลงทุน
ลงทุน
นั่นหมายความว่าเขาจะลงทุนคนเดียวได้ยังไง
อืม
อาจารย์ปานเทพกำลังบอกว่ามาดามอ้อยกำลังจะเผยให้เห็นว่าเจ็ดสิบเอ็ดล้านคุณบอกคุณให้โดยเสน่หาใช่ไหมคุณได้มาโดยเสน่หา
ค่ะ
มีหลักฐานสัญญาและทำสัญญาเลยว่ามาดามอ้อยเป็นผู้ว่าจ้าง
อืม
บริษัทคุณมี่กับคุณปีเตอร์แอปนาคีเป็นในส่วนของผู้รับจ้างแล้วถูกว่าเนี่ยจะมาทำแอปสองล้านยูโรตามคำ เสนอของ
ทนายตั้ม
ทนายตั้ม แล้วทนายตั้มมาพลิกอีกให้การชั้นพนักงานสอบสวนบอกว่ามันไม่ใช่มันคือการลงทุน ถามว่าการลงทุนเป็นยังไงคุณผู้ชมฮะถ้าบอกว่าเป็นการลงทุนปุ๊บมันจะไม่ใช่คดีอาญาเลยมันจะเป็นคดีแพ่ง
คดีแพ่ง
แล้วทนายตั้มก็ไม่จำเป็นต้องติดคุก เจรจาจ่ายเงินจบแต่วันนี้เขาบอกจะเป็นการลงทุนได้ยังไงแล้วคุณจะเป็นคนลงทุนคนเดียวได้ยังไงในเมื่อ เอกสารที่ฉันโอนเนี่ยฉันบอกแจ้งไว้เป็นลายลักษณ์อักษรเลยว่าฉันโอนเงินสองล้านเข้ามาเพื่อเป็นการลงทุน
อืม
วันนี้อาจารย์ปานเทพบอกฮะคุณผู้ชมบอกว่าเอกสารฉบับนี้ทั้งหมดทั้งมวล ทนายตั้มคุณดูดีๆนะ
อืม
คุณอาจจะเห็นสัญญาฉบับนี้แล้วก็ได้ มันไม่ใช่การให้โดยเสน่หาไม่ใช่การกู้ยืมเงินไม่ใช่การร่วมลงทุนเป็นเงินทั้งหมดเป็นเงินของมาดามอ้อยมันไม่เกี่ยวกับทนายตั้มเลยทนายตั้มถ้าคุณบอกว่าคุณจะลงทุนแค่คนเดียว เงินคุณตรงไหนอะสักบาทหนึ่งเหรอมันก็ไม่ใช่ เท่านั้นยังไม่พอ มีการบอกเอกสารฉบับนี้ น่าจะเป็นเอกสารที่ตอกฝาโลงทนายตั้ม เอาไว้ได้แล้วบอกชวนลงทุนชวนลงทุนเหรอเรื่องนี้มันไม่ได้เป็นการชวนลงทุนถ้าชวนลงทุนคุณจะพลิกเป็นคดีแพ่งใช่ไหมล่ะมันไม่ใช่หรอกมันคือคดีอาญาแล้วบอกเลยนะตอนนี้มาดามอ้อยกำลังดูในแต่ละเรื่องคุณผู้ชมอย่าลืมนะ คดีที่ทางด้านของทนายตั้มโดน สาม สี่ คดี เจ็ดสิบเอ็ด ล้าน สามสิบเก้า ล้าน สิบสาม ล้านรถเบนซ์แล้วก็ เก้า ล้านค่าออกแบบโรงแรมเป็นเรื่องของฉ้อโกงโดยเป็นปกติธุระ นี่คือ สี่ อันที่มีพยานหลักฐานชัดเจนแต่ตลอดระยะเวลาวันนี้อาจารย์ปานเทพบอกแต่ตลอดระยะเวลาที่ทนายตั้มเข้ามารู้จักกับมาดามอ้อย เอาไปทีละนิดละน้อย เก้า ล้าน สิบ ล้าน
อืม
สิบห้า ล้านซื้อรถ พยาบาล
อืม
ซื้อนู่นซื้อนี่ออกแบบนั่นออกแบบนี่ดูแลเรื่องโรงเรียน ไม่รู้ว่าเอาไปเท่าไหร่วันนี้อาจารย์ปานเทพพูดมาคำหนึ่งฉ้อโกงเป็นปกติธุระ ภาษาไงง่ายๆเลยภาษาชาวบ้านเลย คือมึงเอาทุกช็อต
ค่ะ
ใช่ไหมลองฟังเสียงอาจารย์ปานเทพดูฮะ
วันที่อ๋อสัญญานี้เป็นการพิสูจน์ว่ามันเป็นอะไรกันแน่นะครับเพราะว่าสัญญาฉบับนี้สอดรับหลังจากที่แชทไลน์คุยจบแชทไลน์เนี่ยเป็นการคุยระหว่างที่พี่น้อยซึ่งเป็นเลขากับทนายตั้มโดยทนายตั้มพยายามพิมพ์ข้อความว่าขอพี่อ้อยแล้วจะเป็นการลงทุนเพื่อให้มีหลักฐานเท่านั้นเองครับ แต่ไม่ได้คุยหรือเป็นที่ยุติกับพี่อ้อยเลย พี่อ้อยยังไม่ได้รู้เรื่องเลยนะครับแต่ไปพิมพ์แล้วว่าโอ้ย ทั้งหมดนี้เป็นของผมคนเดียวเป็นการพิมพ์ฝ่ายเดียวส่วนพี่น้อยเขาแค่รับรู้เพราะเขาไม่ใช่พี่อ้อย แต่เอาแคปพวกนี้มาเป็นแชทหลักฐานพอจะโอนเงินก็เข้าใจว่าทนายตั้มบอกให้โอนมาผ่านเขาเพราะเขาเป็นผู้ดำเนินการเองเพราะเขาไม่ให้สองฝ่ายมาเจอกันพี่อ้อยก็หลงเชื่อจึงโอนเข้าบัญชีทนายตั้มเพราะเห็นว่ามีหลักฐานชัดก็คงไปดำเนินการตามสัญญาตามที่มีการเซ็นเอาไว้มีสัญญาเดียวไม่มีสัญญากู้ไม่มีสัญญาลงทุนมีสัญญาพี่อ้อยเป็นเจ้าของกิจการนี้เพียงคนเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ให้โดยเสน่หาแล้วก็ไม่ใช่การกู้ยืมเงินไม่ใช่การกู้เพื่อขอการลงทุนและไม่ใช่การร่วมลงทุนเพราะเงินทั้งหมดเป็นของพี่อ้อยสัญญาก็เป็นของพี่อ้อยทรัพย์สินก็เป็นของพี่อ้อยไม่มีทนายตั้มเกี่ยวข้องเลยดังนั้นการเอาทรัพย์ไปจะเป็นการให้โดยเสน่หาก็ไม่ได้จะเป็นกู้ยืมเงินก็ไม่ได้เพราะหลักฐานไม่สอดรับกันครับพอจะโอนเงินก็เข้าใจว่า
อืม ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นเอกสารที่เอาออกมาในช่วงจังหวะเวลาที่ต้องยอมรับว่าทนายสายหยุด อาจารย์ปานเทพยังพูดเลยว่าผมก็ชื่นชมเขานะ คือพอเป็นทนายฝั่งทนายตั้ม
อืม
ทนายสายหยุดเขาก็ทำหน้าที่ของเขาในการต่อสู้อย่างเต็มที่
ดูดีไม่มีสะดุดด้วยภาพและเสียงคมชัดระดับ Full เอช ดี สามสิบสี่ เอช ดี App โหลดฟรี โหลดเลย